ยังยังครับเพราะว่า คือว่าเป็น ก็เลย ที่สันติภาพลงลำนู้นใช่ไหม
ลำนี้ครับลำนี้ครับลำนี้ ฮะ
ได้ได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ไม่เอาตัวนั้นมานะ
ครับผมไม่ได้ไป ไม่เป็นไรมีนี่
ครับ
เดี๋ยวพี่เอาวาง
เอาเลยครับตามสบายไม่เป็นไรครับ เอาลุยแล้วไม่เป็นไร
โอเคสวยสวยสวย
จริงๆเราต้องนำหน้า
เอาเลยครับเอาเลยครับ
เข้าเลยครับพี่เข้าเลยครับเข้าเลยเข้าเลยครับเข้าเลย เข้าตามเลยครับ
ไหมเดินไปอีกไหมครับยังไง ได้ไหม
บังไม่บัง
บังครับบังครับ
ช่องห้าครับ
มันลึกไปไม่ได้ เอา
รับเลยลูกรับเลยครับรับเลย
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวไปทางโน้นอีก ยายยายเอาเอาไปวะเนี่ยไหวป่ะ นี่ผมต้องจะกุ้งเลยนะ
ครับมากเลยขอบคุณครับ
เดินไปทางนั้นก็เดินทางนี้ นี่นี่มีเทียน เอานี่มาทำไมครับบอกให้อยู่ตรงนู้น
น้ำลึกก็เป็นกันครับผม
เออได้แล้ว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 รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว เอาไป
เอาลงไทย
หนักนะยายนะ
นักนักนัก
เดี๋ยวต้องไปเข้าอีกอีกมุมนึงบ้านนู้น
กวนป่า
นั่งนั่งเร็วนั่งเร็ว
จ้า
อ่ะเดินไปเออนั่นแหละ
พี่แอบหน่อยพี่แอบหน่อยพี่แอบซ้ายหน่อยนั่งเร็ว
ถอยไว้ถอยไว้เดิน
เครื่องไปไปเครื่องเลย
มาทหารเรือต้องจะทำใจอ่ะ
ไม่เป็น
บ้านนู้นมันเดี๋ยวเข้าบ้าน
พอพอพอรอยนิดเดียว
ถอยหลัง ถอยหลังถอยหลัง
เข้าใกล้อีกใกล้
ถอยเลยถอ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 ย
เป้าจับเป้าเลยนะ ระวังตกใจนะ เจอมังกร
งูเขียวอ่ะ
ผมไม่เล็กนะครับป๋า จะบอกว่าผมก็มันนะ จริงผมก็มันนะผมชอบมา
ไปพี่
ไม่ได้ได้เข้า
เท่าไหร่
ไปไปที่หัวครับ
นอนนี้ ตรงตึก
เข้า โอเคได้กลับเข้าฝั่งแล้ว
ถอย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 เลย
หนึ่งลมมันมัน
เอา
ของ
ของเดี๋ยวเราลงนะ
มี มี
เพราะมันลอดใต้สะพานไม่ได้ อ๋อการกระโดดต้องขึ้นรถแล้วก็ไปลงฝั่ง
ลบลบพอตสพนี่นึง
ที่จะลงภายในวันเดียว กลับไปถึงก็ลงแล้ว
ดูว่าประชาชนเนี่ยมีความเดือดร้อนมากน้อยเท่าไหร่นะครับเราก็เรามีของมา มาของ ที่จะมาช่วยประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อน
ครับนอกจากการ มอบของถุงยังชีพแล้วเนี่ยทางทัพเรือภาคที่สองมีแนวทางที่ช่วยเหลืออยู่ตอนนี้ยังไงบ้าง
เอ่อมีแนวทางช่วยเหลือก็คือเราใช้เรือผลักดันน้ำทั้งหมดนะครับที่
หันหลังกล้องก่อน
ที่ที่ที่อยู่ที่เอ่อที่สะพานข้างหน้าเนี่ยฮะสิบลำแล้วก็ตรงตรงทิ้งหม้ออีกสิบลำนะครับเพื่อผลักดันน้ำให้ให้ลงให้เร็วที่สุดแล้วก็จะรองรับที่น้ำที่จะมาจากทางด้านเหนือ รองรับไว้ด้วยนะครับ ผมก็เห็นใจประชาชนชาวบ้านที่ที่ได้รับความเดือดร้อนนะครับแต่ก็ไม่ไม่ต้องเป็นห่วงครับตอนนี้ทัพเรือภาคที่สองแล้วก็กองทัพเรือ มีความยินดีที่จะช่วยทุกอย่างที่จะท่านเดือดร้อนท่านท่านโทรมาได้เลยนะครับที่ทัพเรือภาคที่สองหรือที่ ศูนย์ ผลักดันน้ำของกองทัพเรือที่ตั้งอยู่ที่วัดเนี่ยครับ